던 오늘이 또 반복돼.
สวัสดีค่ะ เจอกับ Mayrinna อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา แกะอัลบั้มอีกแล้ว ไม่รู้อันนี้เป็นอัลบั้มที่สิบเจ็ดหรือสิบแปด จะไม่ใช่นับใหม่ต้องนับใหม่อีกรอบนึงถ้านับแล้วจะ อย่างครั้งเนาะ วันนี้จะซื้ออัลบั้มมาสองอันเหมือนเดิม ซื้ออะไรก็ตามต้องมีสองอันตลอดแฟนเช่าก็เช่าไม่สนใจละ นี่ของอาโทอันนี้อันที่สามมีสามอันเนาะแดงขาวเอ้ยแดงน้ำเงินม่วง แล้วก็ บี เอส วันนี้มาจากรอตเตอร์ดัมไปงานวันเกิดของจีมีน จับปาร์ตี้มา ก็หมดไป สี่สิบหกเก้าแปด ถ้าคราวนี้ถูกนะไม่เหมือนเขาก่อนเขาก่อนหมดแปดสิบเกือบเก้าสิบอ่ะ ไงไปงานของจิมี่เนี่ย ไปเสื้อ บี เอส เดี๋ยวก็มีรูปให้ดูแต่ว่าแกะอัลบั้มกันไหมหรือว่าอะไร นี่ งานของจิมินนะจ๊ะ แล้วก็คุณเจด้วยห้อยคุณเจรูปจิมินเมนไม่ใช่เมนตัวเองก็ตามไปนานแต่ว่านะเมนของตัวเองไม่ได้ไปเพราะว่ามันไกลก็เพิ่งรู้แล้วก็ช่วงนั้นติดโควิดพอดีไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นนะไม่ถึงว่าช่วงนั้นโควิด เรื่องใหญ่เป็นใหญ่ งานของซุก้าไปมาแล้วของจิมินมาแล้วเหลือของจีน วี อาร์ เอ็ม แล้วก็ จอกุ๊กแต่ว่าจอกุ๊กกับ อาร์ เอ็ม มันเกือบได้ไปแต่ว่ามีปัญหาตรงที่ซื้อออนไลน์เพราะว่าบัตรเรามีปัญหาไม่ใช่ซื้อออนไลน์ไม่ได้เราเคยบอกก่อนหน้าเนาะ เริ่มแกะเลยค่ะ เดี๋ยวเสียเวลาแกะของอัสโตจะได้มูบินคราวนี้จะได้มูบินไหม เนี่ย ดูดิ ตานาเยอะมากเลยซาฮา อืม ไม่ได้เตรียมอะไรมาแกะ วันนี้เป็นงานที่มีได้เพื่อนมาอีกสามคนได้กลับบ้านไปห้าคนเข้าแล้วได้เพื่อนมาคือหนึ่งคน เข้าเข้าไปงานของซุก้านี่ เพื่อนมาอีกสามกลับไปห้าคน ได้เพื่อนใหม่ปั๊บเลยได้เพื่อนใหม่ไวมากเลยแต่เป็นคนต่างชาติเอเชียมีคนเดียว ที่เหลือหัวแดง คนดำคนเดียวแม้จะพูดภาษาไม่เก่งแต่เขาเข้ามาหาแลกไอจีมาคุยอะไรนี้ เขาน่ะใจดีนะนิสัยดีนะแล้วก็รับฟังนะที่เราจะพูดช้าหรือพูดไม่เก่งเราจะไม่รู้คำเขาจะช่วยให้ แก้ไขแปลภาษาดักมาเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมาภาษาดักอย่างเงี้ย นึกว่าเพื่อนส่งเข้ามา ตอนนี้ ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะคะ ดูซิว่าได้ใคร ได้คนเดียว นี่ของ เอ็ม เจ ตามเคย โมบิน อื่นอูอีแล้ว แล้วก็ โมบินได้ไปที่สองแล้วใช่ไหมใช่แล้ว ขอบคุณพระเจ้าค่ะ มาแกะของ บี ที เอส เลยเพราะมันยาว เดี๋ยวเราจะเอาคลิปย้อนหลังที่เราไปนานวันเกิดที่มีมาให้ย้อนหลังค่อยหลังนะคะ หางว่าได้รูปจริงเหรอได้รูปจิมมี่จะตั้งใจให้เพื่อนแต่ว่าลืมแล้วก็เพื่อนรีบกลับด้วยไง เพื่อนอะเป็นเมนจิมมี่นะเราก็เอ๊ะเอามาแล้วเราเก็บไปที่ไหนอะไรเงี้ยให้ไปแค่สองสามสี่ใบอะไรเงี้ยเจ๋งว่ามาให้มาคู่เยอะเลย ห้อยคุณใจก็น่ารักแล้วก็อืม นี่นะคะ ล่าสุด อืม เป็นเมนเจครบครับ วันนี้เรื่องน่าอายเยอะมากเลยเรา เฮ้ยไม่อยากจดจำเลย ได้จีมี วันนี้ได้ไปนานจีมินก็ได้ได้จีมิน เหลืออันเดียวเลยนะ พี่จีนได้ครั้งแรก น่ารักเนาะ มีสองสีใช่ปะแต่มันมีเห็นสีเดียว นี่ สติ๊กเกอร์ ค่ะเนี่ยดีใจอันนี้มากเลย เรามีแค่นี้ค่ะได้แกะอัลบั้มส่วนไปนันวันเกิดจิมมี่นะเราจะไปข้างหลังให้นะคะคลิปข้างหลังนะ ไปแล้วนะคะถ้ามีทำผิดพลาดอะไรอ่ะมีขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะดูสภาพเหนื่อยหน่อยเพราะมาเพิ่งมาถึงบ้านรีบไทยเลยเพราะว่า เดี๋ยวมีไปล้างหน้าเดี๋ยวไม่อยากให้หน้าสดไงก็เลยอ่ะ จะดูมืดๆหน่อยนะคะจริงอ่ะมันสว่าง มีปีกตรงนี้มืด ไปแล้วนะคะ
So smooth like the car I ride. Even your best party planner couldn't catch this vibe. Big boss, and I make a hater stay on their job. And I be on these girls' necks like the back of their bobs. Houston's finest in the room with bouncers. Make them all get ratchet in their suits and blouses. I remember writing flows in my room in college. Now I need global entry to the shows I'm rocking. Smooth like cocoa butter, my drip more than a puddle. They know that I'm way take over every summer. They must be giving Stevie if they ever had to wonder. Cause every beat I get on get turned into Hubba Bubba.
Side step right left to my beat. Yeah, yeah, yeah. Like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat.
Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat. Let it, let it roll.
Speler honderdéén geëlimineerd.
Let it, let it roll.